บางคนมีรักก่อนมีเซ็กบางคนมีเซ็กก่อนมีรักบางคนมีรักไม่มีเซ็กบางคนมีเซ็กไม่มีรัก
สวัสดีครับวันนี้ผมเอ็กซ์นะฮะเราจะพาไปเสม็ดกันฮะไม่ทราบว่า
ว่าไงครับ
เพื่อนกันคืนนี้จะได้กันป่ะครับอ๋อ เฮ้ยคือมึงมาเสม็ดนะเว้ยมันก็ต้องเสร็จทุกลายดิวะ
ฉันอายุสิบเจ็ดเองอะม หกฉันก็เรียนไม่จบอะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ
ออกมาช่วยข้างนอกก่อน นั่นอาจารย์ที่โรงเรียนเรา ความจำเสื่อมเหรอ เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิ ช้าจริงเลย
เดี๋ยวนี้ฮอตนะ
คืนนี้แดกเหล้าปะเนี่ยฉลองปิดเทอม
เดี๋ยวกูโทรเคลียร์ที่บ้านกัน เรื่องเมื่อคืนมึงห้ามเล่าให้ใครฟังเด็ดขาด ถ้ามึงเล่า กูเล่นมึงแน่
ริท เมนแอนไม่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วอะ
ฉันถามแกจริงๆเหอะ นี่แกรักฉัน อยากมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าแค่รับผิดชอบให้มันจบๆไปวะ
มัวแต่คิดมากอยู่เงี้ย เมนมันจะมาได้ไงอะ
มึงนั่นแหละถุงหมดยังเสือกเอาอีกไอ้บอกว่าแตกหน้าทันไงไอ้เหี้ย